นักกีฬาพร้อมนะครับ เจ็ดหก
เจ็ดหกนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้ารอฝั่งนี้เป็นเจ้ารอนนะครับ โอ้โหเกี่ยวไม่ติดนะครับโอ้โห
เสีย หก เจ็ด
หกเจ็ด เจ้ารอนโขกดี
ดี
โอ้โหจากฝั่ง ฝั่งเจ้ารอนนี่เป็นรองนะครับเริ่มต้นเกมนะครับ เอ่อฝั่ง พี่จ่อยกับเจ้าต้อมนะครับ
เจ็ด หก
นำไปสี่ศูนย์นะครับตอนนี้ฝั่งนี้นำนะครับ เจ็ดต่อหกนะครับ แปรไปก่อนนะครับ โอ้ยโขกดีนะครับลูกนี้เจ้าต้อมนะครับ อือหือ
ห้าสี่ลองห้าสี่ลอง นักกีฬาลองห้าสี่ครับ หก เจ็ด
หกเจ็ดนะครับ เปิด ป๊อปชง ล้นไปหน่อยนึงนะครับโอ้โห โอ้โหโขกดีนะครับลูกนี้
ได้แต้ม
ตอนนี้แต้มตีมาเสมอแล้วนะครับ โอ้โห
พี่น้องมีหัวเสิร์ฟอีกสองพันนะครับ
อือหือ ชงล้นไม่ได้นะครับลูกหัวนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไปรอแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มีหัวเสิร์ฟอีกสองพันนะครับ มีเบอร์เสิร์ฟอีกสองพันนะครับ เอาโอเคครับตีกเสียนองครับ อ่าสกอร์นักกีฬาพร้อมนะครับเจ็ดต่อเจ็ด
โอ้โหขานอกนั่งไม่ติดแล้วนะครับ หยอดโอ้โห
นักกีฬาพร้อม เจ็ด เจ็ด
เจ็ดเท่านะครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โหเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับโบบอยชลบุรีนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ฝั่งนี้
เจ็ดเจ็ด
<laughs> พลิกไปพลิกมานะครับต้องต้อง ดูกันยาวนะครับคู่ใหญ่นะครับตอนนี้ โอ้โห
เสีย เจ็ดเจ็ด
โขกดีโอ้โห
สดๆแบบมีไหมสดๆ
โอ้นางแน่นางแน่บังกล้องบังแน่นางแน่
ที่ยืมซอง
นางแน่บังกล้องบังแน่
เจ็ด เจ็ด
ซุปเปอร์สตาร์เต็มจอเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ใจครับ โอ้โหเราจะได้ชมเต็มจอนะครับโอ้โห เกี่ยวได้นะครับลูกนี้ เจ้าต้อมโขกมา ทันไม่ทัน โอ้โหไม่ทันนะครับลูกนี้
ได้แต้มนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ใจนะครับที่ เอื้อเฟื้อ
นักกีฬาพร้อม
ออกจากหน้ากล้องนะครับ
แปดเจ็ด
ขอบคุณพี่หน่องนะครับ ขอบคุณสนามคอกงัวนะครับที่ให้ โอ้โหเกี่ยวเกี่ยวได้นะครับ โอ้โหแก้ไปก่อนนะครับ ชงมา เกี่ยว ชงเอง โอ้ออกโอ้
ออกนะครับ
ออกนะครับลูกนี้เจ้ารอนนะครับ
ได้แต้มนะครับ
โอ้โห โอ้โห
สนุกสนานนะครับ
แต้มยังไม่หนีห่างกันกันนะครับตอนนี้
พี่เล่เป็นทีมที่เปิดศักราชให้เราได้สนุกสนานวันนี้นะฮะ สิบสามศูนย์นะฮะ จริงๆต้องส้มนะครับต้อง <laughs> แซวสนุกสนานนะครับพี่น้องกันนะครับ
<laughs>
อ่านักกีฬาทั้งสองฝั่งพร้อมนะครับ เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดนะครับพลิกมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่ง เจ้าต้อมนะครับ หยอดโอ้โห
นักกีฬาพร้อมนะครับ
โห
เจ็ด
ขานอกนั่งไม่ติดแล้วนะครับ
เก้า
โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ นักกีฬาเสิร์ฟไม่เกินเส้นสองนะครับ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับ โยงมา โอ้โหโขกลูกนี้ครับ
เปลี่ยนส่ง
เจ้ารอนตัวเล็กนะครับแต่ว่าเทคตัวสูงมากนะครับ
นักกีฬาเสิร์ฟไม่เกินเส้นสองนะครับ
ขออนุญาตแทรกโอนิดหนึ่งนะครับประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับบอยท็อปนะครับ นะครับปะทะกันนะครับ
อ่านักกีฬาพร้อมครับ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านะครับ
ออกครับ
โอ้โห ออกนะครับลูกนี้
นักกีฬาพร้อม เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับ เจ้าร้อนสะบัดโอ้โหนิ่มนะครับลูกนี้
เปลี่ยนทรงครับ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า โอ้โหเกี่ยวเกี่ยวได้นะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้เกี่ยวได้ลูกสองนะครับโอ้โหลูกนี้ หลังโอ้โหเกี่ยวได้เหมือนกันนะครับเจ้าต้อมนะครับหกสามโอ้โห
ได้ครับ
ต้องสามสามครั้งนะครับเจ้าต้อมนะครับ
สู้กันพริบตานะครับแบบนี้
โอ้โห สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับ
พระบิดาตีลังกาโชว์เลยนะครับ
ขอบคุณเจ็ดดวงตานะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
สีสันของสนามนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับ โยงหลังมา โอ้โหโอ้โหหยอดนะครับลูกนี้ อืม ขอบคุณนะครับ
เจ็ดเก้า
สำหรับเจ้าบอยนะครับที่จะลงเตะแผลต่อไปนะครับเจ้าบอย หัวบอยชลบุรีนะครับ แปรแปรมา ไม่ข้ามนะครับ เกมพลิกไปพลิกมานะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทีมเยือนนะครับเจ้าป๊อป
ได้แต้มนะครับ
เจ้ารอนนะครับ
แปด เก้า
โขกเกี่ยวได้นะครับโอ้โห เจ้ารอนไปหลังโอ้โหเกี่ยวได้เช่นกันนะครับเจ้าต้อมโขก โอ้โห อือหือ เจ้า ป๊อปนะครับ อื
ไม่โกงกันนะครับเกี่ยวมาเกี่ยวไป
โอ้โห ถ้าใครพลาดคู่นี้นะครับเสียดายนะครับ
นักกีฬาพร้อม เก้า แปด
เปิดเจ้าป๊อปชงไป โอ้โหเกี่ยวได้นะครับ โอ้โหโอ้โห
ได้แต้ม
โอ้โห
เกี่ยวมาเกี่ยวกลับนะครับสวัสดีพี่อเนกการท่าเรือนะครับสวัสดีนะครับ
โอ้ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดครับ
นักกีฬาส่งต่อนะครับ สิบ ต่อแปด
ส่งมา โอ้โหเกี่ยวได้นะครับลูกนี้ โอ้โหเกี่ยวได้เช่นกันนะครับ โขกดีโอ้โหดีโอ้โห
กองเชียร์อย่าเพิ่งเดินนะครับช่วงจังหวะกำลังแต้มขับเคี่ยวนะครับ
โอ้โห
รบกวนนักกีฬาได้นะครับ แปด ต่อสิบ
ตอนนี้เป็นไฟตามนะครับ แปดต่อสิบ ส่งมาเจ้าต้อม โอ้โห โอ้โหดี
ได้แต้ม
โอ้โห
ไม่ฟาวนะครับ
โอ้โห เสื้อแดงเป็นเจ้ารอนนะครับ
ชี้ขาดที่กรรมการนะครับไม่ต้องตาม
กับเจ้าป๊อปนะครับ
เก้าต่อสิบ
เกี่ยวได้นะครับเกี่ยวได้นะครับโอ้โหแก้ไป โอ้ไม่ข้ามนะครับโอ้โหฝั่งนี้ เอาละครับ ได้เฮโอ้โห ได้ไม่หนึ่งแต้มนะครับ เป็นเก้าต่อสิบนะครับ ขอบคุณ
สิบเท่านะครับ
ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้โอ้โห นั่งไม่ติดกันเลยนะครับ สินั่งกันบ่น้อเนี่ยสิได้เห็นได้ชัดแน่เนี่ย <laughs> มานั่งแน่มานั่งแน่ ดีใจ ไม่เห็นเลยเนี่ย จะได้เป็นภาพช็อตแน่ เออ
ฝั่งที่หาเป็นฝั่งที่ส่งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเยี่ยมเลยครับขอบคุณหลายเด้อครับ มามาชมต่อเลยครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
โอ้โห
สิบต่อสิบ
สิบต่อสิบนะครับ โยงหลังไป เจ้าต้อมโขกเกี่ยวได้นะครับลูกนี้ เจ้าร้อน โอ้โหล้นนะครับลูกนี้ โอ้โห
ส่ง
เกมเกี่ยวมีเยอะนะครับ โอ้โห
นอกอัดฉีดแล้วนะครับ
นักกีฬาพร้อม สิบ
กองเชียร์ทั้งสองทีมนะครับ
ต่อสิบ
นั่งไม่ติดนะครับ เปิด เจ้าป๊อปชงเจ้าร้อนโขกโอ้โหดี โอ้โหเช็ดตัวสูงมากนะครับตัวเล็กๆนะครับเจ้าร้อนนะครับ เตะกันที่สนามคอกงัวนะครับ
ไม่ได้เข้าข้างใครพี่ตัดสินเป็นกลางครับถ้าใครตัดสินยืนขึ้นเลยนะครับ สิบต่อสิบ
เกี่ยวอีกแล้วครับเกี่ยวอีกแล้วครับโอ้โหชงเองโขกเอง โอ้โห ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน ไม่โอ้โห แต้มตีเสมอแล้วครับตอนนี้
ได้แต้มนะครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพูดเล่นกันได้ครับผมซ้อมอยู่ที่คอกวัวผมเชียร์เป็นเรื่องปกติครับ ไม่เข้าข้างใครนะครับไม่ได้เล่นตังค์ด้วย
วันนาอันอันขออนุญาตนะครับเด้ออันอันลบให้ผมนิดนะครับอัน เลขห้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ความซื่อตรงอันดับหนึ่งนะครับสนามนี้ไม่มีเอียงนะครับ เล่นได้เสียครับเอานักกีฬาพร้อมครับเข้าสนาม
คนสร้างฝันนะครับพวกนี้ต้องดีกว่าเดิมนะครับบ้านเนี่ยนะครับเด้อลบคอมเมนต์เห็นนี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะโดนนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
เดี๋ยวเพจปิวนะครับผม โขกไปหลังนะครับไม่ทันนะครับโอ้โห
ได้แต้ม
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมชิงไหวพริบกันนะครับเป็น มวยทันกันนะครับ
นักกีฬาคอกวัว
หนีไปหนึ่งแต้มนะครับ
ลูกเดียวเกมนะครับ นักกีฬาพร้อม สิบสองต่อสิบ
ขอบคุณมากนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับที่ลบให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม ชมต่อกันครับโอ้โหเกี่ยวได้นะครับพี่ใจพี่ใจพี่ใจบังครับบังโอ้โหไม่ข้ามนะครับ พี่ใจครับพี่ใจครับ
เปลี่ยนทรงครับ
โอ้โห พี่ใจบังเต็มจอเลยนะครับเดี๋ยว โอ้โห
ได้เสียนะครับได้เสียแต่ก็คู่นี้ ความตื่นเต้นนะครับทำให้นักกีฬาผิดพลาดได้ครับ ส่งตะกร้อนะครับ
มาฟังกรรมการขานแต้มอีกครั้งหนึ่งครับ
นักกีฬาพร้อมสิบ สิบสอง
โอ้โห นิ่มๆนะครับ เอ่อ สังเกตดูเจ้ารอนนะครับจะใช้เทคนิค เอ่อไหวพริบมาช่วยนะครับจะไม่ใช้ความรุนแรงนะครับผมเพราะว่า ขออภัยนะครับจะไม่ใช้เอ่อลูกโขกแบบ
นักกีฬาพร้อมสิบสองสิบ
แรงๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะกะจังหวะไม่ไม่ถูกนะครับของเจ้าต้อมนะครับ อืม
เปลี่ยนทรงครับ
อืม โอ้โห พี่ใจพี่ใจพี่แม็ก ผมขอนะครับครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ชัดเจนเลยครับชัดเจนเลยบัดนี้
นักกีฬาพร้อมนะครับ
ขอบคุณครับ
สิบ สิบสอง
สิบต่อสิบสองนะครับฝั่งนี้ขอแต้มเดียวนะครับ แต้มแต้มไม่แต้มครับ โอ้โห
ได้แต้มนะครับ
โขกมาตรงกลางเลยนะครับ
สิบเอ็ดสิบสองนะครับ
โอ้โห
หกเที่ยวกันสนุกนะครับคู่นี้ ไม่มีใครไปต่อเป็นรองนะครับสวยสวยงามทั้งสองฝ่าย
คู่นี้เป็นคู่เอกในรายการนะครับ
เจ้ารอนได้ประสบการณ์นะครับจะต้องได้สด บีบหัวใจนะครับ นักกีฬาส่งต่อครับ สิบเอ็ด สิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ เสิร์ฟมา ชงไป โอ้โหเกี่ยวนิ่มนะครับตรงนี้ สิบสองไม่เสริมโอ้โหสิบสองเท่านะครับโอ้โห
สิบสองเท่านะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมวยเป็นต้อม
โอ้โห
ไม่มีใครเป็นต่อนะครับคู่นี้
เหลือแต้มเดียว โอ้โหฝั่งนี้ไม่ไม่เกมนะครับฝั่งนู้นไล่มาสิบสองต่อสิบสองนะครับผม
พี่น้องอัดฉีดนะครับนักกีฬาฝั่งคอกวัวชนะเอาไปคนละห้าร้อยบาท
เอาละครับตัวนี้ โอ้โห
นักกีฬาลูกเดียวเกมนะครับ สิบสอง สิบสอง
โอ้โหส่งมา โอ้โหโขกดีนะครับ รอนบอกมือโบกมือครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะครับโอ้โห มีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับเจ้ารอนนะครับ ฝั่งเจ้าต้อมก็เต็มร้อยกันนะครับ
นักกีฬาลูกเดียวเกม
เพราะว่าล็อกไป
สิบสอง สิบสอง
สิบสองต่อสิบสองครับโยงหลังไป โอ้โห เกมไม่เกมครับเกมไม่เกม เกมไม่เกมครับโอ้โหลูกหยอดเกมนะครับโอ้โห โอ้โหลูกหยอดนะครับ รอนใช้เทคนิคล้วนๆเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้โห ฝั่งเจ้ารอนนะครับชนะไปนะครับ
คู่ต่อไปนะครับ หรือจะไงจะแก้กันได้นะครับ
โอ้โห
ได้เสียคู่นี้ได้เสีย
เดี๋ยวขอไปขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเจ้าป๊อบนะครับ
สำหรับคู่นี้นะครับ
ฝั่งคอกวัวขอแก้นะครับ ไม่ทราบว่าฝั่งทางเคหะจะจะจะแก้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยู่ฝั่งสมัครใจฝั่งตรงข้ามนะครับ
ไอ้รอน ไอ้เนาะไอ้รอนคอกวัวเขาจะแก้มือ
แก้เลยครับแก้เลย
นักกีฬาแก้เลยนะครับ ไม่เตะก็ไม่ว่านะครับไม่ได้บังคับกันนะครับแผนนี้ขึ้นอยู่กับนักกีฬานะครับ ครับถ้าเตะก็เตะไม่เตะก็ให้นักกีฬาคนอื่นลงนะครับไม่ได้บังคับกันนะครับเป็นความสมัครใจของนักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับ อารมณ์ในการบังคับกันไม่ได้นะครับ
โอ้โหคู่เมื่อกี้
ภายนอกเคลียร์กันได้นะครับ
บีบหัวใจนะครับ ทางเจ้าต้อมนะครับไม่นึกว่าจะหยอดนะครับ เรายังมีคู่ต่อไปนะครับ โอ้โห เอฟ ซี รอบสนามนั่งไม่ติดนะครับ เรียกข้าม เดี๋ยวนะครับ
ครับคู่นี้ไม่มีโต้ก้อยนะครับปล่อยเลยนะครับ
อ๋อ โกบอยบ่ครับโกบอยเรียก
อ่ะเดี๋ยวโยนให้นะครับเอาหัวก้อยครับหัวก้อยเดี๋ยวโยนให้ครับนักกีฬาอย่าเพิ่ง
เรียกข้ามแพ้ได้เนาะครับลูกพี่
มี
เดี๋ยวพิมพ์ซื้อเหรียญมาได้นะครับเดี๋ยวจะได้บอกอันทะโก
มีหัวสองพันนะครับ มีหัวสองพันครับ
ทะโกนะครับทะโกอยู่พี่นะครับทะโกอยู่พี่นะครับ โกอยู่พี่นะครับ คนสั่งฝันนะครับผมขอบคุณหลายครับที่ให้ความร่วมมือนะครับที่บ่พิมพ์ราคามานะครับผม
มาเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับผม
ถ้าไม่มีผมจะไม่โยนนะครับจะปล่อยนักกีฬา